ฟิ
โอ้
พี่ธุเก่งขึ้นเยอะเลยเนาะแม่เนาะคือยกขาขึ้นสูงมากเมื่อกี้เพิ่งนวดเสร็จ
เขาอยากให้เดินปกติอะ
ฮะ
เดินแบบปกติจ้ะไม่ต้องยกสูงเกิน
อ๋อ
ถ้าเจอใหม่มันยกสูงอะ
ฟิ
โอ้
ถ้ามันเจอใหม่มันสูงอะ
เห็นไหมทำก็ทำได้เห็นไหม
สูงเกินไป <laughs> สูงไปนะพี่
สู้
อ่ะง้อยใหม่ครับง้อยใหม่
ถ้าเจอเส้นนี่นะ
เทิร์นครับเทิร์นครับสุดหล่อ
ยกแหละ
ยกขา เส้นสีเหลืองสีขาว
ความเคยชิน
เป็นอัตโนมัติเลยความเคยชิน
ความเคยชินเนาะ
อันนี้ไม่ได้บอกเลยมั้งครับพี่ปิ้ว
ไม่ได้บอกมันก็
ยกเองเลยเนอะ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติเลย
เออ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์
สุดยอดเลยงานเขาสวยมาก
เออ ยกขาหน้ายังไม่พอยกขาหลังด้วยนะ <laughs> ขา